โดยรวมท่านที่เกิดวันจันทร์ สำหรับผู้ที่เกิดในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น โดยทั่วไปแล้วบุคคลที่เกิดในวันจันทร์มักเป็นคนอ่อนโยนมีความคิดสร้างสรรค์และมีสัญชาตญาณที่ดีเมื่อพิจารณาจากวันเกิดและวันทำนายร่วมกันอาจสันนิษฐานได้ดังนี้ ดวงโดยรวม โอกาสดีมีโอกาสที่จะได้พบเจอผู้คนใหม่ๆที่น่าสนใจอาจมีโอกาสทางด้านศิลปะหรือการสร้างสรรค์ ความรักชีวิตคู่ราบรื่นมีความสุขหากยังโสดจะมีคนเข้ามาดูแลเอาใจใส่ การเงินการเงินคล่องตัวมีรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ สุขภาพโดยรวมสุขภาพแข็งแรงดีแต่ควรระวังเรื่องของอารมณ์ที่อาจขึ้นขึ้นลงลง สิ่งที่ควรระวัง ความอ่อนไหวควรระวังเรื่องของความรู้สึกตัวเองมากเกินไป ความลังเลควรตัดสินใจให้เด็ดขาดมากขึ้น การใช้จ่ายควรวางแผนการใช้จ่ายให้รอบคอบ สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร